สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาเล่าถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง หรือว่า LIGHT MICROSCOPE นั่นเอง สำหรับกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะ หรือว่า LIGHT microscope เนี่ย จะมีวิธีการใช้งานอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง รวมถึงเราจะเก็บรักษากล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนี้อย่างไร สามารถรับชมได้ในวิดีโอนี้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์นะคะ โดยส่วนนี้ค่ะจะเรียกว่าตัวกล้องหรือว่า microscope body ค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นปุ่มเร่งหรี่ไฟ ส่วนต่อไปนะคะก็คือฐานของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะจะเป็นชุดหลอดไฟ ท่อนำแสง แผ่นกรองแสง เลนส์รวมแสงหรือว่า condenser lens นะคะ รวมถึงจะมี iris diaphragm อยู่บริเวณนี้ค่ะ โดย iris diaphragm นะคะจะมีตั้งแต่ระดับ 0.1 จนถึง 1.25 เลย เมื่อเราใช้กำลังขยายเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ควรที่จะปรับ iris diaphragm ให้เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนส่วนนี้นะคะเรียกว่า ocular lens หรือว่าเลนส์ใกล้ตานั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะใช้เลนส์ใกล้ตาอยู่ที่กำลังขยาย 10x นะคะ และเมื่อต้องการเปลี่ยนกำลังขยายนะคะ เราจะหมุนที่จานหมุนเลนส์ค่ะ เราจะไม่หมุนที่ตัวเลนส์โดยตรง เพื่อเป็นการรักษาเลนส์ของเราค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หัว 100x ค่ะ ควรที่จะใช้ร่วมกับ Emulsion Oil ด้วยเพื่อเป็นการลดแรงเสียดสีระหว่างสไลด์แล้วก็เลนส์นะคะ โดยสไลด์ตัวอย่างของเรานะคะ จะวางบนสิ่งนี้ค่ะ แท่นวางสไลด์ และจะมีปุ่มปรับ เลื่อนในแนวแกน x นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับเลื่อนในแนวแกน y อยู่ตรงนี้นะคะ และจะมีปุ่มปรับภาพหยาบ และปุ่มปรับภาพละเอียดค่ะ ท่านแทนค่ะ ก็มาถึงวิธีการใช้งานกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงหรือว่า LIGHT microscope นะคะ ก็ไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากการเสียบปลั๊กของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะ ต้องเสียบด้วยความระมัดระวังนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการเปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ เพิ่มไฟนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็นำสไลด์ตัวอย่างที่เราต้องการดูนะคะ มาวางบนแท่นวางสไลด์ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหมุน ปุ่มปรับภาพ หยาบนะคะ ด้วยมือทั้งสองข้างของเรานะคะ จนกว่าจะเห็น ภาพของตัวอย่างนะคะ และเมื่อเห็นภาพของตัวอย่างแล้วนะคะ เราจะใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดในการหมุนปรับต่อไปค่ะ เราจะใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ หมุนจนกว่าจะเห็นตัวอย่างของเรานะคะ อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเห็นตัวอย่างของเราชัดเจนแล้วนะคะ ต้องการเปลี่ยนกำลังขยายเพื่อดูรายละเอียดมากขึ้นนะคะ เราก็จะหมุนที่จานหมุนเลนส์ค่ะ ไปที่กำลังขยายที่สูงขึ้นนะคะ พอไปที่กำลังขยายที่สูงขึ้นแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้ปุ่มปรับภาพหยาบแล้วนะคะ เพราะว่าได้ระยะโฟกัสแล้ว เราจะใช้เพียงแค่ปุ่มปรับภาพละเอียดเพื่อเพิ่มความชัดของภาพค่ะ เราก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเห็นภาพของวัตถุอย่างชัดเจนค่ะ โดยสไลด์ตัวอย่างที่เรานำมาศึกษาในวันนี้นะคะ ก็คือสไลด์ตัวอย่างของไดอะแฟรมหรือว่ากระบังลมนั่นเองค่ะ ที่ถูกปิดด้วย cover glass slip นะคะ โดย สไลด์ที่ถูกปิดด้วย cover glass slip เนี่ย เราจะไม่แนะนำให้ดูที่หัว 100x นะคะ เราจะดูได้ที่หัวสูงสุดก็คือ 40x นั่นเองค่ะ เช่นเคยนะคะ เมื่อเราหมุนไปที่หัว 40x แล้ว เราก็ใช้เพียง ปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ เพื่อปรับความชัดของวัตถุนั่นเองค่ะ เมื่อเราต้องการดูรายละเอียดรอบๆนะคะ เราจะใช้ปุ่มปรับเลื่อนในแนวแกน x หรือปุ่มปรับเลื่อนในแนวแกน y นะคะ เพื่อดูตัวอย่างของเราอย่างละเอียดชัดเจนค่ะ ค่ะ และเมื่อเราดูจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ ส่วนประกอบที่เราต้องการศึกษาอย่างครบถ้วนแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บกล้องกันค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนเมื่อเราใช้งานกล้องจุลทรรศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บกล้องกันนะคะ โดยเราจะปรับหมุนที่จานหมุนเลนส์นะคะ ไปที่กำลังขยายต่ำสุดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนปุ่มปรับภาพหยาบลงมาเพื่อที่จะเอาสไลด์ออกมานะคะ แล้วก็เก็บสไลด์ให้ดีค่ะ แล้วก็จะหรี่ไฟลงให้สุดนะคะ แล้วก็ปิดสวิตช์เลย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการชักปลั๊กออกนะคะ ด้วยความระมัดระวังเช่นเคยนะคะ เก็บให้เรียบร้อยค่ะ โดยวิธีการเก็บของเรานะคะ เราจะเก็บไว้ใต้แท่นวางสไลด์ตรงนี้ค่ะต่อไปแล้วก็เลื่อนลงมาทับให้แน่นค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การใช้งานกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงหรือว่า LIGHT MICROSCOPE ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการเก็บรักษากล้องจุลทรรศน์นะคะ โดยที่สำคัญที่สุดก็คือความสะอาดนั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการทำความสะอาดเลนส์ใกล้ตานะคะ โดยเราจะใช้สิ่งนี้ค่ะที่เรียกว่ากระดาษเช็ดเลนส์นะคะ แล้วก็น้ำยาเช็ดเลนส์ค่ะมาเช็ด โดยเราจะจุ่มกระดาษเช็ดเลนส์ลงในน้ำยาเช็ดเลนส์นะคะ จุ่มเบาๆนะคะ ให้ติดน้ำยาเช็ดเลนส์มานิดเดียวพอ แล้วเราก็จะเช็ดที่เลนส์ใกล้ตานะคะ เช็ดเบาๆนะคะ เช็ดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ชุบน้ำยาเช็ดเลนส์นะคะ มาซับเบาๆค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆซับนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำความสะอาดเลนส์ใกล้ตาค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการทำความสะอาดเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้กระดาษเช็ดเลนส์นะคะ โดยปกตินะคะเราจะใช้ น้ำยาเช็ดเลนส์ในกรณีที่หัว 100 ของเรานะคะ เปื้อน Emulsion Oil นะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษเช็ดเลนส์เนี่ยค่ะ ชุบน้ำยาเช็ดเลนส์แล้วก็เช็ดไปที่เลนส์ใกล้วัตถุนะคะ อันนี้เราจะเช็ดทุกเลนส์เลยนะคะ เริ่มจากเลนส์ 4x ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการเช็ดเลนส์ต่อไปนะคะ จะเป็นนี่ค่ะที่เราพูดถึงก็คือหัว 100x มันเปื้อน Emulsion Oil นะคะ เราต้องมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราใช้กระดาษเช็ดเลนส์เหมือนเดิมนะคะ มาค่อยๆเช็ดนะคะ ระวังเลนส์ขูดนะคะ แล้วก็จุ่มน้ำยาเช็ดเลนส์เหมือนเดิมนะคะ จุ่มลงไปค่ะ แล้วก็นำมาเช็ดที่หัว 100x ของเรานะคะ เราต้องรักษาให้ดีๆนะคะ ค่ะ ก็ใช้กระดาษที่ไม่ได้ชุบน้ำยาเช็ดเลนส์นะคะมาเช็ดอีกรอบค่ะ เพื่อเป็นการซับๆๆๆนะคะ เมื่อเช็ดทุกหัวเสร็จแล้วก็หมุนเลนส์กลับไปที่ 4x ค่ะ
อ่ะเริ่ม
แล้วก็ปิดเลนส์ใกล้ตากับแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะยกกล้องจุลทรรศน์ของเราไปไว้ที่เดิมที่เราเอามานะคะ ไปกันเลย
ไป
โดยเราต้องดูหมายเลขด้วยนะคะ ว่ากล้องจุลทรรศน์ของเราหมายเลขอะไร แล้วก็ วางอยู่ตำแหน่งไหนที่เราเอามานะคะ ก็ต้องเก็บที่ตำแหน่งเดิมทะเดนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับส่วนประกอบวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการเก็บรักษากล้องจุลทรรศน์ค่ะ